สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะจ้าก็มีความอยากกินทุเรียน ทุเรียน ซึ่งเอ่อช่วงที่เอสั่งมาหลายๆเนาะ เอก็ได้แพ็คเข้าเข้าช่องฟรีซไว้ บัดนี้ อันนี้คือเพิ่งเอาออกจากช่องฟรีซเนาะพี่น้องเนาะ เอเพิ่งเอาออกจากช่องฟรีซ จะเป็นน้ำแข็งประมาณนี้พี่น้อง เห็นบ่เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็ง เอาออกมาแล้วก็มาวางทิ้งไว้สักสองสามชั่วโมงจ้ะ โอ้ยน้ำลายแตก สองสามชั่วโมงเขาก็สิคืนสภาพเนาะ ตอนนี้ถ้ากินก็ส่ำไอติมล่ะพี่น้อง ไอติมทุเรียน มีความเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ โอ้ย ห่อกระดาษฟอยล์ โอ้ยมื้อนี้สิกินพู้นแหล้ว กินให้อิ่มเลยพี่น้อง กินให้เซาอยาก ห่อประมาณนี้ล่ะ พูงามๆเลยพี่น้องเพียเห็นบ่ ทุเรียน จักสองชั่วโมงจ้ะเดก็สิเริ่ม น้ำลายแตกแหมบอกตรงๆ <laughs> อดบ่ได้ เอาไว้ถ้ากินเนาะยามอยากเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า เดี๋ยวจักหน่อยกินทุเรียนกันจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้าบัดนี้ก็สิซิมทุเรียน เป็นอะไรที่แซ่บมากพี่น้อง กินเพลินจ้าลืมเฮ็ดคลิปแหมพี่น้องจ๋าเหลือสองเม็ดสุดท้าย เอ้านึกได้เอ้า ก็เลยต้องได้มาอัดตอน แบบกินไปแล้วอิ่มแล้วอะไรแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชม แกะแล้วก็สิประมาณนี้จ้ะนี่ ก็สิเอาวางถิ้มไว้จักประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็กินได้จ้ะ เอาไว้ข้างนอกบ่ได้เข้าตู้เย็นเด้ เพราะว่าสิกินเลย แข็งพี่น้อง นี่เป็นน้ำแข็งเอาออกจากช่องแช่แข็งเลยจ้ะ อยากกินต้องได้กินพี่น้อง อยากกินต้องได้กิน